สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้พาน้องมนต์มาซื้อ เจ้ามาซื้อยังก็แม่ มาซื้ออะไร
ซื้อตำ
<laughs> เหมือนใหญ่แล้วกำลังตำใหม่พี่น้อง ร้านประจำเลยบ่เนี่ย นั่งกินได้นี่ก็ได้เลยพี่น้องแต่ว่าเขาอยากไปกินเงี้ยนเนาะ ซื้อไปกินบ้าน ใหญ่เรากำลังตำใหม่อยู่ เจ้าสั่งตำยังล่ะ
ตำซั่ว
ตำซั่วได้อพี่น้อง อันนี้มันนี่ยังนี่เนาะโอ้แก้วพี่น้องแล้วเสียด
จะกินกับมะขามนี่เขาสิซื้อมะขามดองกินน้ำ
เออ <laughs> ร้านเราทำเลดีพวกนี้นำทางคุณก็ขายกาแฟกาแฟเพื่อนพี่น้อง อันนี้ก็ขาย อ๋อแล้วห่อแก้วกับเรามีแนวดองพี่น้องเลย ของดองถุงกาแฟนมไปทั้งคุณกับตลาดเซโน่พี่น้อง หายำได้แซ่บเลยพี่น้อง อยู่นี่กัน เขาก็จะกับมาจากฟังไทยกันหน่อยเนาะแม่เนาะ
อืม
อืมผมว่าแม่นเด้ นี่มัน
ของเรา
ของลาวเลยพี่น้อง ลงซื้อลาวเลยสปอนเซอร์ กับบริษัทเดียวกันแหละแต่ประเทศมาฟังลาวนะแม่นว่าล่ะ ได้แล้วพี่น้อง ได้แคบหมูพร้อมแล้วก็นี่น้ำได้แย่ นี่ครับ ได้แล้วพี่น้องเราเตรียมไว้แล้ว
ให้น้องมา
ขาดว่าได้ ของเจ้าก็ยังกาแฟนม
ว้าว
ว้าว มันยังนอกบัน
ว้าว
มืดได้เด้อพี่น้องยึดยึด
อืมอร่อยจังเลย
ยึดเสียงหน้ามืดได้เด้อ
อืม เอานี่เอา
เอา เอานี่เอาได้คนละอันซื้อมาฝาก ได้ไอศครีมมาฝากน้องๆหลานๆพานไป
เอาจะต้องได้เอา
ที่จะไหนเอ
เออ
อ เอาของสงกรานต์น้ำหนักปะเนี่ย
เอาสงกรานต์ตัวนี้อ่า
เอ อ เอาใช้แล้วบางน้อยๆนะ
ไอ้นายไอ้นายไปซื้ออันนั้นอยู่ซื้อมาครบคนละอันนี่
อืม
เอ้ยกินบ้านนี่กินดิขึ้นมานั่งกินเตียงเลย
กินเอากินขึ้นมานั่งกินไปแล้ว ขึ้นไป
ออกไปค่ะ นี่เด้นี่ของมันนี่
อืม
ไปซื้อของอยู่จะไปใส่ไปซื้อหยังบูบูหูนะ
อืม ขึ้นมานั่งกินพี่น้ำหอมขึ้นมานั่งกินพี่ลูก อืมสงกรานต์ขึ้นไปคุณสงกรานต์ อืม
กินมัน
ไปคักขนาด
เอ้ยแซ่บปะลูก
แซ่บป่ะสงกรานต์
แซ่บ
อืม
แซ่บแห้ง
อืม
มาแต่แต่ตีสี่ผุนโพดละ
<laughs> ตื่นแต่ตีสี่แต่มาหกโมงเช้า
บอก
เออ ตื่นแต่ตีสี่ตีห้า
มันตื่นแต่เช้าแท้
ตีห้ามาจอบเทียหนึ่งบ่อยู่คนนอนอยู่
มันนอน
มาหกโมงวันเนี่ย เพิ่นเว้านะพี่น้อง จากปากคนน้อยฟัง
เขาหมักรถซื้อก็แล้วถ้าเจ้าให้รถแล้วก็กินเบิด
โอ้ใจเพิ่นมักช็อกโกแลตพี่น้อง
ช็อกโกแลตบ่มันบ่มีได้มันมีแต่แบบนี้ มันมีแต่ตัวนี้
อืม
ให้ช็อกโกแลตเลย
ทางน้ำหอมในรถอีหยังลูก
มันบ่เป็นช็อกโกแลตนั่น
อืม
ก็บ่เลือกเอาซะเออ
โกโก้
บ่เลือกเอา
อืม
วานิลามั้งตัวนี้
เนี่ยพี่น้องหมูมานาเพิ่นมาเล่นเป็นหมูมานามานาก็ได้กินนี่อย่างของเพิ่นน่ะ
กินแล้วผมกินต้องซื้อให้มันครบ
เอาคนละอัน
ซื้อครบกันบ่ซื้อบ่ได้
อืม อันนี้ก็บ่แม่นไผเด้อพี่น้องเนี่ยก็ลูกนั่งหมอกนั่งหมอกเซี่ยวน้องม่อนน่ะ น้องต้นหอม
แม่ต้นน่ะมาแล้วบ่น่ะ
ยัง
แม่เจ้ายังบ่มาอยู่
เนี่ย
บ่ ก็สิแซ่บแล้วเนาะไปกินปิ้งปลา
<laughs> เออ
สบายดีพี่น้อง
ยืน <laughs> ยืนกินอยู่ตารางบ่พอใจพี่น้องขึ้นมาแล้วบัดนี้ มาหน้าแม่ ที่แรกยืนอยู่อัน ข้างเตียง
มาหิบกินหิบกิน
เอากินวันนี้มันขึ้นมากินเลยวันนี้เอากิน เพิ่นซ้อมมึงอายกินนะเห็นนายเขากินแล้วก็เฮ็ดคือเขา
ของใครของมัน
ไว้ของมันเด้อ
อย่าไปแย่งกันนะ
อืม ตากินลูก
แซ่บพอเฮ้ย
อื
แม่ป้อนมาจ้ะ
ม เอา
ไม่ยังสีดำๆ
ผู้หนึ่งอ่ะพี่น้องใส่ให้เพิ่นนี่แม่ อ่าเฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดจังไดเอา เอ้ยอย่าความเลย
มานั่งกินพี่มัน
มานั่งกินนะนี่ เอามาลูกข่อยก็ตายรอดพี่น้อง
ไม่ไปได้ช็อกโกแลต
เอา
แบบช็อกโกแลต
กินลูกกิน อืม
ซื้อมาเลย ทำไมช็อกโกแลตบ้าง
อืมกิน
โกโก้
อืม อืม
แซ่บบ่ บ่ บ่สงกรานต์แซ่บบ่
รสสตรอเบอรี่เขาบ่มักปานใด
อื
เมื่อ
ม
ผู้เพิ่นฉลาดข้อมูลพี่น้อง <laughs>
ใช่บ่บ่มักปานใด
เจ้ามักรถนี่หยัง
บ่มักปานใดหักเบิดก่อนหมู่
ใส่ใส่
ไอ้เพชรบ่มักปานใดหักเบิดก่อนหมู่ของหมู่ยังบักหลายอยู่มึงไง
บ่มักเออหมดก่อนหมู่ แม่นน้องน้องหอมยังบักไหล
โอ้บ่มักจะสิเบิดแหละ
เออ
แม่น
ถ้าบ่มักแบบใดมักบ่มักจนสิเบิด
เพิ่นมักช็อกโกแลต
ถ้าเจ้าบ่มักเจ้าก็ไปซื้อเอาเอง
เอา
เขาบอกหน้าก็ซื้อจนเมาจนเบิดเลย
น้ำหอมแม่ เออ
อืมเงินหลายแท้
อืม
เลี้ยงไงเด้อเลี้ยงเลี้ยงอัน
เราแม่
ลุงเป็ดไงเด้อ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเป็นคนอยากเก่งกว่าหมู่อยู่เด้สงกรานต์เด้เนาะ
ตลาดแสง
ฉลาดเด้พี่น้องเว้ากันเว้ากันจากัน
ตอนมัว
แบบแบบท่านคนนะ ลูกชายณเดชน์เด้พี่น้องนั่น เออพอเพิ่นกันณเดชน์นั่นแหละเนาะหอมเนาะ <laughs> ลูกชายณเดชน์ ส่วนน้ำหอมนี่เป็นคนบ่ปาก จะคว่ำจะคว่ำพี่น้องเอามาหน้าได้ย้อนเด้มาเล่นน้ำน้องมาหน้ากับพาน้องมาหน้าเล่นอยู่มืดมือ เอาเมียบาดขึ้นรถ <laughs> โดยสารพี่น้อง
ลูกมาพี่
เออไปไปพี่น้องเอา <laughs> พี่น้อง มักตลอดกันได้ขี่รถ มาหน้าหน่อยสิคำไปฟังไทยเอาเรื่องพี่น้องหมดเลย วันนี้คนหลายหลายพี่น้องหมดเลย ไปจะบอยเก็บสัมภาระไปก่อนพี่น้องเอา นั่งท้ายสุดเลยเอาหมดเลยเนาะ เต็มรถพี่น้อง เออเมืองเที่ยวทัด ไป มาจากประเทศลาว กลับสู่ประเทศไทย ไปไปมามา สาวลาวบ่าวอีสาน <laughs> พี่น้อง ฮอดฝั่งไทยแล้ว นั่นไงตรงที่เรานั่งเล่นประจำรถคันขาวจอดอยู่นั่นแหละตรงที่เรานั่งเล่นประจำพี่น้อง ถึงด่านแล้วพี่น้อง ฮอดด่านไทยเฮาแล้ว ยิ่งใหญ่อลังการนะพี่น้องเนาะ รอสาวมนกำลังยางมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังยางมาอีกคนนั้นบ่พี่น้อง อากันนั่งรถโดยสารมาพี่น้องเพราะว่า คันที่ให้ลุงเบิ้นกับแม่มาส่งเนี่ยก็มันฮ้อนพี่น้องเลย มันฮ้อนแดดเอารถรถมอเตอร์ไซค์มาส่งมันก็ฮ้อน ก็เลยพากันนั่งรถโดยสารมาไอ้แม่ก็ออกมาส่งอยู่ปากทาง นั่งโดยสารมาเลยพี่น้องคนมาแล้ว มาส่งวัดทาดานเล่าวเลยเลยพี่น้อง มาแล้วพี่น้องสำบายที่กันรถโดยสารกันเพิ่นส่งฮอดหม่องเลยอันคักบ่ ฮ้อนคักมันบ่
ฝนตกเดี๋ยวนี้เนาะ
เจ้ามันยังจังอันโดนแทงเจ้า
โอ้คนมันหลายมันมีแต่ข่อยเนาะ คนไม่ต้อง
ออกมาก็ถอดเสื้อผ้าให้เลยเด้ฮ้อน เฮียย่อยเฮียยางเพิ่นน่ะ พอเปิดแอร์ให้แล้วก็ถอดส่งออกให้ให้เพิ่นผ่อนคลาย
เอาพี่น้อง มันมุกดาหารแล้วเบิ่งพี่น้อง ฝนตกเลยพี่น้องเป็นเส้นเป็นทรายลงแบบนะคะ เออฝนตกอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเมืองไทย
ตัวจังไดมันฮ้อนขนาดนี้
เอาเนาะ มันหนาฝนบ่ เดี๋ยวบิ๊กซีเดี๋ยวพี่น้องไปบิ๊กซี
พาชมเมืองมุกดาหาร ชมแต่เมืองสวรรค์เขตและชมเมืองมุกเขานำ
มุกดาหาร อยากกินอะไรเย็นๆนะ
แม่กินอะไร
ปตทแวะให้หน่อยสิ อยากกินน้ำ หิวน้ำ และปตทเด้อข้างหน้านะ อืมพี่น้อง มุกดาหารท่านก็เจริญเลยพี่น้องเอ้ยมีทุกอย่าง ศูนย์รถนี่มีทุกศูนย์เลยพี่น้องค่ะ อืม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาจอด รอแม่พวกมนเลยพี่น้องเพิ่นมาซื้อ แนวเย็นๆอยู่เซเว่นมานั่นเป็นไงลูก ก็มาไทยแล้วพี่น้องสองพ่อลูก
เอาหมด
ยำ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 พี่น้อง
แซ่บบ่ อืม
มาฮอดฟังไทยเขาแล้วก็เข้าเซเว่นพี่น้อง ขึ้นฮอดแฮมเบอร์เกอร์เขาหลาย <laughs> จอดเซเว่นในเมืองมุกเนี่ยพี่น้อง เป๊ปซี่
ซาซี
เป๊ปซี่ อืม
อ่าพี่น้องออกจากปั๊มแล้วนะคะแล้วก็เดินทาง พาไผ่แดงพาไผ่เขียว <laughs> ไผ่เขียวด้วยพี่น้อง นี่ก็เมืองมุกดาหารนะคะทุกคน ส่วนโซเฟอร์เขาก็ได้ เอ้ยคักสะดักเนาะมาบ้านเพิ่นนี่เนาะ
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแล้วสวัสดีอีกแล้วพี่น้อง
อ่า วัดดีตลอดเอาพี่น้องค่ะ
อืม
อันนั้นอำเภอนิคมคำสร้อย เลิงนกทาอำนาจเจริญนะพี่น้องค่ะ เอาตรงพาไปเลย
อันนี้แม่ว่าจะซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ซื้อเลย
บอกค่ะ เราจะไปซื้อใส่ คำพอแห้งละสามโมงละ
เออ ห้าโมงแล้ว
อืมพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นยังก่อนนี่ค่ะ
อ่าโฮมโปร
โฮมโปร
กับโลตัส
ติดกันเลยเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็คือเขาลดขึ้น
เอารถขึ้น โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีเด้อจ้า